สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเวทินชาติกุลครับ Talk to Way นะครับคดี ของศาลปกครองกลางนะครับซึ่งบอกว่าคุณยิ่งลักษณ์ ไม่ต้องชดใช้ใน คดีทุจริตจำนำข้าวนั้นนะฮะก็กลายเป็นประเด็นให้ยังให้ต้องพูดคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมประเด็นที่ผมอยากจะพูดวันนี้นะฮะผมจะต้องอยากจะย้ำกับท่านผู้ชมแบบนี้นะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยต้องให้ชัดนะครับว่าเป็นคดีปกครองนะครับอ่ะ เรามาทำความเข้าใจแบบนี้ก่อนนะฮะ คดีนั้นเนี่ยนะฮะมันมีทั้งคดี อาญา คดี แพ่งคดีปกครองเรื่องนี้นะครับท่านผู้ชมนะถ้าให้ทำความเข้าใจเนี่ยเราต้องไปทำความเข้าใจกับระบบศาลซึ่งมีในบ้านเราก่อนนะครับนะฮะ ก็คือมีศาล ชั้นต้นนะฮะ มีศาล ฎีกาแผนก คดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองและก็ศาลปกครองซึ่งทั้ง3ศาลอันนี้เนี่ยนะฮะ มันจะมาเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกับคดี ซึ่งเรากำลังพูดถึงอยู่นะครับนะฮะ ศาลชั้นต้นที่ผมกล่าวถึงก็คือศาลแพ่งศาลแพ่งนะครับ คือศาลชั้นต้นซึ่งก็มีศาลแพ่งกรุงเทพใต้ศาลแพ่งธนบุรีนอกนั้นก็จะเป็นศาลอาญาศาลอาญากรุงเทพใต้ศาลอาญาธนบุรีศาลจังหวัดศาลแขวงและก็ศาลยุติธรรมอื่นๆใน พระราชบัญญัติซึ่งจัดตั้งขึ้นนะครับเช่นศาลเยาวชนและครอบครัวศาลแรงงานศาลภาษีอากรศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศศาลล้มละลายนะฮะนี่คือศาลชั้นต้นนะศาลแพ่งก็อยู่ในศาลชั้นต้นศาลแพ่งมีหน้าที่ทำอะไรศาลแพ่งมีหน้าที่นะครับเป็นศาลยุติธรรมชั้นต้นที่มีอำนาจพิจารณาคดีแพ่งทั้งปวง และคดีอื่นใดซึ่งไม่ได้อยู่ในอำนาจของศาลยุติธรรมอื่นนะครับนี่คือศาลแพ่ง ต่อมาก็คือศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับเป็นแผนกศาลซึ่งจัดตั้งขึ้นตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย 2540 นะครับมีหน้าที่ทำอะไรมีหน้าที่พิจารณาคดีผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้แก่นายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมาชิกวุฒิสภาหรือข้าราชการการเมือง ซึ่งถูกกล่าวหาว่าร่ำรวยผิดปกติ กระทำผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการตามประมวลกฎหมายอาญาหรือกระทำผิดต่อตำแหน่งหน้าที่หรือทุจริตต่อการทำหน้าที่ตามกฎหมายอื่นๆรวมทั้งกรณีบุคคลอื่นที่เป็นตัวการผู้ใช้หรือผู้ สนับสนุนด้วยนี่คือศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับเนี่ยอ้าวแล้วศาลปกครองล่ะศาลซึ่งตัดสินคดีเนี่ยนะฮะล่าสุดที่เรามาพูดถึงกันอยู่เนี่ยคืออะไรนะครับศาลปกครองเป็นศาลที่จัดตั้งขึ้นใหม่ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2540 มาตรา 276 นะครับมีการจัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครอง 2542 มีฐานะเท่ากับศาลยุติธรรม และศาลปกครองมี อำนาจหน้าที่ยังไงศาลปกครองมีอำนาจหน้าที่ในการพิจารณาคดีปกครองครับคดีปกครองคืออะไรนะครับก็คดีระหว่างหน่วยราชการหน่วยงานของรัฐรัฐวิสาหกิจราชการส่วนท้องถิ่นหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐกับเอกชนหรือกรณีพิพาทระหว่างหน่วยงานต่างๆของรัฐหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐด้วยกันเองนะฮะเพื่อปกป้องคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชนเพื่อสร้างบรรทัดฐานที่ถูกต้องในการปฏิบัติราชการนะครับ นี่คือศาลปกครองนะฮะก็มีศาลปกครองกลางแล้วก็ศาลปกครองสูงสุดนะครับซึ่งเขาว่ากันว่าเนี่ยทางกระทรวงการคลังนะฮะจะไปยื่นนะครับอุทธรณ์เนี่ยนะฮะก็คือมีอำนาจตัดสินคดีที่ยื่นฟ้องต่อศาลปกครองสูงสุดโดยตรงหรือคดีอุทธรณ์คำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลปกครองชั้นต้นนี่นะฮะตามนี้ก็ท่านผู้ชมก็จะเห็นนะครับว่าศาลแพ่งนะครับศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองและก็ศาลปกครองมีความต่างกันยังไงทีนี้เรื่องของเรื่องนี้เกิดขึ้นก็คือเกิดขึ้นที่ศาลปกครองนะฮะเกิดขึ้นที่ศาลปกครองก็แสดงว่านะครับผู้ซึ่งไปร้องนะก็คือคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับไปร้องว่า มีคำสั่งทางการปกครองนะครับซึ่งออกโดยนายกนะครับออกโดยเจ้ากระทรวงการคลังอะไรก็ว่าไปนะฮะตามที่เขาไปฟ้องกันนะฮะออกมาโดยไม่ชอบเพื่อให้ศาลปกครองได้พิจารณาวินิจฉัยว่านะครับ คำร้องที่ตนได้มาร้องนั้นเนี่ยนะครับรับฟังได้หรือไม่และจะมีการตัดสินพิพากษาออกมาเป็นเช่นไรนะครับผมต้องย้ำนะครับว่านอกเหนือจากคุณยิ่งลักษณ์นะครับคุณบุญทรงนะฮะกับพวกซึ่งติดคุกนะครับไปแล้วในคดีทุจริตจำนำข้าวเนี่ยนะฮะ ก็ได้ทำแบบเดียวกับคุณยิ่งลักษณ์นะครับนะเพราะกรณีของคุณบุญทรงนะครับ กระทรวงพาณิชย์ได้ออกคำสั่งให้คุณบุญทรงกับพวกนั้นเนี่ยนะฮะ ชดใช้ค่าเสียหาย 20,000 ล้านบาทในการกระทำความผิดในการทุจริตในคดีโกงรับจำนำข้าวและศาลปกครองก็มีคำพิพากษาออกมาว่าคุณบุญทรงกับพวกต้องชดใช้ต่างออกไปจากกรณีของคุณยิ่งลักษณ์ซึ่งศาลปกครอง มีคำพิพากษาออกมาว่าคำสั่งที่ออกมานั้นไม่ชอบและคุณยิ่งลักษณ์ไม่ต้องชดใช้นะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นทีนี้เราต้องมาดูครับความที่มันเกี่ยวเนื่องเกี่ยวโยงกันไปก็คือว่าคดีทุจริตในการรับจำนำข้าวนี้นะครับนะฮะเป็นคดีที่ มีคำพิพากษา มาก่อนหน้านี้แล้ว เรียบร้อยแล้วจากศาลฎีกา แผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองครับท่านผู้ชมนะฮะ ซึ่งการพิพากษานั้นเกิดขึ้นในวันที่ 27 กันยายน 2560 ครับนะฮะคำพิพากษาก็อย่างที่เรารู้กันอยู่นะฮะคือ คุณยิ่งลักษณ์ และพวกนะครับก็คือคุณบุญทรงและก็ข้าราชการนะครับในระดับที่กลายเป็นผู้นะฮะเป็นจำเลยในคดีนั้นเนี่ยมีความผิดใน การทุจริตโครงการรับจำนำข้าวและก็ตัดสินให้จำคุกนะครับคุณยิ่งลักษณ์5 ปีโดยไม่รอลงอาญาถ้ายังจำกันได้ตอนนั้นนะครับที่มีบอกว่าแหมนะฮะ เดี๋ยวจะมานะเดี๋ยวจะรอไม่หนีไม่เหนอนะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วก็เป็นไปอย่างที่เป็นข่าวนะครับเนี่ยถามว่าเรื่องนี้ทำไมถึงเป็นเรื่องเป็นประเด็นที่สำคัญนะครับคดี รับจำนำข้าวเพราะมันมีประเด็นมันมีดราม่ามันมีหลายเรื่องซึ่งเป็นสาระสำคัญเยอะครับนะฮะหนึ่งก็คือว่านะฮะเป็นคดีซึ่งมีการตัดสินว่าอดีตนายกรัฐมนตรีนั้นมีการทุจริตและกระทำความผิดพูดง่ายว่าโกงจริงนะครับนะฮะ สองก็คือมีเรื่องของการนะครับหลอกกันเองหลอกให้บุญทรงไปศาลและตัวเองไม่ไปศาลนะครับมีการเห็นภาพของคุณบุญทรงออกมาแล้วก็นะครับเมื่อต้องถูกตัดสินนะครับว่าตัวเองต้องติดคุกนะครับโดยที่คุณยิ่งลักษณ์นั้นหนีไปแล้วเนี่ย ครับตอนนั้นมันเป็นเรื่องเป็นราวนะครับสามก็คือนะครับการหนีไปของคุณยิ่งลักษณ์นะครับก่อนหน้านั้นจะสู้ครับเพื่อความยุติธรรมจะไม่หนีไปอย่างเด็ดขาดอะไรอย่างไรสุดท้ายแล้วก็เดินตามรอยของพี่ชายทักษิณชินวัตรไปนะฮะ สี่คดีทุจริตจำนำข้าวเป็นคดีซึ่งเป็นเขาเรียกว่าไม่ใช่แค่ชนักแล้วครับคือเป็นมีดเป็นดาบซึ่งเสียบนะครับอยู่นะครับให้พวกซึ่งเชียร์นะครับเป็นฝ่ายของคุณทักษิณนะครับหรือพวกที่เป็นพวก3นิ้ว3กีบเนี่ยนะฮะ เมื่อถูกจิ้มถูกแทงเข้าไปในคดีนี้เนี่ยนะจนเขามีถึงขนาดออกมาบอกว่านะฮะเวลาจะด่านะฮะว่าเอ๊ะนะครับ ทางฝั่งทักษิณทางฝั่ง3นิ้วทางฝั่งธนาธรนะครับเนี่ยมีปัญหาอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นเนี่ยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับก็ถึงกับสลิมเนี่ยเอาแต่เรื่องจำนำข้าวมาอย่างเดียวเนี่ยนะก็ถือว่านะหงายหลังแล้วนะไม่ต้องเอาเรื่องอื่นเรื่องไกลนะครับมันเป็นคดีซึ่งกลายเป็นหัวใจ สำคัญซึ่งเป็นสิ่งซึ่งประจานนะครับความเลวร้ายของระบอบทักษิณความเลวร้ายของนักการเมืองนะฮะซึ่งแอบอ้างระบอบประชาธิปไตยและเข้ามากอบโกยเอาผลประโยชน์โกงชาติโกงแผ่นดินแล้วมีคำตัดสินมีคำพิพากษาของศาลออกมาถึงที่สุดแล้วเพราะเป็นศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะฮะเนี่ยพรุ่งนี้ มาถึงประเด็นสำคัญแล้วครับท่านผู้ชมนะผมคิดว่า ในแง่ของการสื่อสารนะครับช่วงนี้ทาง ฝ่ายตุลาการนะครับทางระบบตุลาการของเราเนี่ยควรจะต้องไปนั่งกันหารือสักทีแล้วครับนะไม่ว่าผู้ที่จะเกี่ยวข้องนะในระดับไหนก็ตามเพราะตอนนี้ผมเชื่อว่าการตั้งเป้าในการที่จะ โจมตีศาลนั้นเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการ เคลื่อนไหว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกรณีไม่เกี่ยวกันนะครับแต่มันอยู่ในก็เรียกกระบวนของการเคลื่อนในที่มันไปในทิศทางแบบเดียวกันนะคือ เอาประเด็นเอาเรื่องที่เกิดขึ้นในศาลเนี่ยมา ทำให้เกิดกระแสขึ้นในสังคมนะเช่นอะไรบ้างเช่นกรณีที่นายเพนกวินนะครับ ไปยืนนะครับแล้วก็ชี้หน้าศาลหรือก่อนหน้านั้นก็คือกรณีของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะครับ ซึ่งไปพูดนะครับหมิ่นพระบรมเดชานุภาพต่อหน้าบัลลังก์ของศาลในขณะที่ตัวเองได้เข้าไปอยู่ในศาลนะหรือต่อมาก่อนหน้าที่จะมีเรื่องคดีจำนำข้าวก็คือกรณีที่นายโรมรังสิมันรับลูกนะครับจากเรื่องของ นายสมศักดิ์เจียมธีรสกุลนะฮะ เอาข่าว บอกว่าเป็นข่าวกลองแต่จริงๆเป็นข่าวมั่วนะฮะ ว่ามี อะไรคำสั่งเชิงทำนองว่าไม่ให้มีการประกันตัวแกนนำซึ่งติดคุกอยู่นะฮะซึ่งออกมาตอบโต้กันนะครับเนี่ยจนมาถึงล่าสุดในเรื่องนี้นะครับนะในกรณีนี้ก็ ศาลก็จะกลายเป็นเป้าอีกนะครับนะทีนี้เนี่ยแน่นอนครับระบบยุติธรรมไม่สามารถที่จะตัดสินให้เป็นคุณกับใครได้ทุกฝ่ายอย่างแน่นอนแต่การสื่อสารที่เกิดขึ้นเนี่ยต้องสื่อสารอย่างชัดเจนและต้องเข้าใจว่า นี่คือการสื่อสารใน กระบวนการยุติธรรมในห้วงเวลาในห้วงขณะซึ่งมีความพยายามที่จะโจมตีกระบวนการยุติธรรมนั้นอยู่หรือเกิดการพยายามทำให้เกิดวิกฤตศรัทธาต่อกระบวนการยุติธรรมอยู่ตรงนี้ครับซึ่งเป็นหัวใจสำคัญที่คิดว่าทาง ศาลหรือทางผู้ที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการทางตุลาการทั้งหลายเนี่ยคงจะต้องไปนั่งระดมสมองแล้วครับว่าไม่ใช่อยู่ๆนะครับนะฮะ แม้ว่า ท่านจะตัดสินนะครับตามกระบวนความตามข้อเท็จจริงตามข้อกฎหมายโดยไม่ได้มีอคติไม่ได้ลำเอียงอะไรอย่างไรก็ตามนะฮะแต่การสื่อสารที่ออกมานั้นเนี่ยมันออกมาสู่สังคมแล้วมันส่งผลกระทบไปสู่สังคมแล้วมันมีพวกซึ่งพร้อมจะนำเอาคำตัดสินนั้นเนี่ยไปบิดเบือนไปทำเป็นเรื่องดราม่าไปสร้างเป็นประเด็นไปก่อกระแสไปปลุกระดมนะครับขึ้นมานู่นนี่นั่นต่างๆโดยบางครั้งก็เป็นการบิดเบือนคำตัดสินบางครั้งอย่างกรณีนี้ก็คือเอาคำตัดสินไปขยายผลในทางที่เป็นคุณกับพวกตัวเองตรงนี้แหละสำคัญนะผมถึงว่านะฮะต้องมีกระบวนการ ที่จัดการเรื่องนี้ไม่งั้นนะฮะศาลจะกลายเป็นเป้าที่จะถูกโจมตี ที่จะถูก ค่อยๆทำให้เกิดความสั่นคลอนต่อ ความเชื่อความศรัทธาที่ผู้คนเคยมีต่อระบบยุติธรรม ของไทยนะฮะท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยนะครับว่า เรื่องกรณี ของการ ให้คุณยิ่งลักษณ์ชดใช้ค่าเสียหายในโครงการทุจริตจำนำข้าวนี้ทำไมถึงไม่ได้ดำเนินการฟ้อง เป็นคดีแพ่งแต่เลือกที่จะใช้วิธีการออกคำสั่งการปกครองออกมาแทนเรื่องนี้ครับ แหมมันเป็นมหากาพย์สืบสาวราวเรื่องไปนะครับนะฮะผมทำข้อมูลเบื้องต้นนะครับนี่แค่ข้อมูลเบื้องต้นนะครับนะฮะต้องย้อนไปในวันที่ 9 กรกฎาคม 2558 ครับ 9 กรกฎาคมมีข่าวออกมาจากคุณวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีครับบอกว่าแสดงความเป็นห่วงที่รัฐจะต้องเสียค่าธรรมเนียมในการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายคดีโครงการรับจำนำข้าวเป็นจำนวนมากเนื่องจากคดีดังกล่าวมีการร้องเรียกค่าเสียหายประมาณ6ล้านบาทซึ่งความเห็นที่ออกมานี้นะครับก็มีท่านอาจารย์ชูชาติออกมาแสดงความคิดเห็นนะครับนะฮะ ว่า คิดแบบนี้ ห่วงว่าถ้าฟ้องแพ่งแล้วรัฐจะต้องจ่ายค่าธรรมเนียมในการฟ้องเนี่ยมากเนี่ย ก็เขาเรียกว่าคิดแบบเสียดายกุ้งฝอยที่ใช้ตกปลากระพงฮะ และก็มีคุณศรีอัมพรสาลีคุปนะครับอดีต อธิบดีผู้พิพากษาศาลแพ่งได้ให้ความเห็นว่าคดีนี้แม้รัฐจะได้รับความเสียหายแต่กระทรวงการคลังก็ต้องเป็นผู้จ่ายค่าธรรมเนียมศาลซึ่งมองว่าปัญหาตรงนี้ไม่ใช่สาระสำคัญเพราะหากคำนวณตามหลักเกณฑ์ที่ต้องเสียถือว่าไม่มากและค่าธรรมเนียมที่กระทรวงการคลังต้องถูกบังคับให้เสียนั้นภายหลังศาลก็ต้องส่งคืนให้กระทรวงการคลังอยู่ดีเพราะเป็นรายได้ของแผ่นดินแสดงว่ามันมีอะไรมาก่อนหน้านั้นแหละครับที่ ดูเหมือนนะครับและทีนี้มันมีวิธีการดำเนินการอย่างไรบ้างผมดูนะครับท่านผู้ชม16 พฤศจิกายน 2558 นะครับนะฮะอีกไม่กี่เดือนต่อมานะครับคุณวิษณุก็ออกมาพูดนะครับในฐานะคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงและกำหนดความเสียหายคณะกรรมการว่าด้วยการรับผิดชอบทางแพ่งคดีทุจริตโครงการรับจำนำข้าวนะครับคุณวิษณุบอกว่าการฟ้องเรียกค่าเสียหายในทางแพ่งนี้เนี่ยมีด้วยกัน2วิธีวิธีแรกก็คือการฟ้องตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ซึ่งเป็นวิธีการตามปกติส่วนอีกวิธีหนึ่งก็คือการฟ้องนะครับโดยผู้กระทำผิดเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยสามารถฟ้องได้ตามพรบความรับผิดชอบทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ 2539 และพรบวิธีปฏิบัติราชการทางการปกครอง 2539 นะครับเนี่ยโดยรัฐบาลนี่ตรงนี้ย้ำนะครับท่านผู้ชมรัฐบาลเลือกวิธีที่2ซึ่งเป็นวิธีการปกติตอนนั้นคุณวิษณุบอกว่าไม่ใช่กฎหมายใหม่ที่คณะคสช.เนี่ยประดิษฐ์ขึ้นมาเพื่อกลั่นแกล้งนะครับพูดง่ายๆครับมีวิธีการฟ้อง คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยได้2แบบหนึ่งคือไปฟ้องศาลแพ่ง2ก็คือฟ้องโดยการออกคำสั่งทางการปกครองซึ่งการออกคำสั่งทางการปกครองแบบนี้นะครับต้องย้ำนะครับตั้งแต่ปี 2558 นะครับคุณวิษณุบอกว่ารัฐบาลเลือกวิธีการที่2ไปแล้วตรงนี้นะฮะ วิธีการที่2นี่ต้องทำอย่างไรนะครับก็คือตั้งคณะกรรมการนะครับตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยกระทรวงพาณิชย์และคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงของกระทรวงการคลังนะฮะมีคณะรัฐมนตรีนะครับรัฐมนตรีเจ้ากระทรวงเป็นผู้ลงนามและถ้าหากคณะกรรมการนะครับพิจารณาความรับผิดทางแพ่งเนี่ยเห็นว่าไม่ผิดก็ยุติเรื่องแต่ถ้าหากเห็นว่าผิดก็ส่งเรื่องให้กระทรวงพาณิชย์และกระทรวงการคลังเพื่อให้รัฐมนตรีเจ้ากระทรวงออกคำสั่งทางการปกครองผู้ถูกกล่าวหากระทำผิดต้องชดใช้สินไหมทดแทนนะครับผู้ถูกกล่าวหาคือคุณยิ่งลักษณ์คุณบุญทรงและพวกที่ถูกหาว่าเป็นจำเลยนะครับณขณะนั้นนะฮะมีสิทธิอุทธรณ์ภายใน15วันครับท่านผู้ชมโดยคณะกรรมการอุทธรณ์จะพิจารณาคำร้องว่าควรรับผิดหรือไม่หากเห็นว่าคำอุทธรณ์ฟังไม่ขึ้นคำสั่งทางการปกครองดังกล่าวก็จะมีผลบังคับใช้จนกว่าจะถูกเพิกถอนนะครับเมื่อถึงขั้นตอนนี้ผู้ถูกฟ้องสามารถฟ้องศาลปกครองให้เพิกถอนคำสั่งได้ซึ่งในขั้นตอนในศาลปกครองนั้นภาครัฐจะกลายเป็นผู้ถูกกล่าวหาและเป็นจำเลยแทนผู้ถูกกล่าวหาจะกลายเป็นโจทก์แทนโดยจะสู้คดีกันในศาลปกครองกลางและศาลปกครองสูงสุดนะฮะซึ่งก็นี่แหละครับคือที่เป็นประเด็นอยู่ในวันนี้นะฮะเนี่ยมีมูลเหตุมาจากตรงนี้นี่เองครับท่านผู้ชมนะฮะ คดีนี้มีผู้ที่เกี่ยวข้องอยู่ 4 กลุ่มนะครับคือ 1 คือกลุ่มยอยักษ์นะฮะกลุ่มที่ 2 ก็คือกลุ่มบอใบไม้และพวกนะฮะ กลุ่มที่ 3 ก็คือกลุ่มพอสำเภาและพวกเนี่ยซึ่งมีความผิดคล้ายกลุ่มที่2นะครับกลุ่มที่ 4 ก็คือกลุ่มบริษัทเอกชน 15 ราย นี่คือผมย้ำวันที่นะครับ 2558 ครับท่านผู้ชมนะฮะต่อมาครับนะฮะปี 2561 ครับวันที่ 21 กันยายนศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ได้มีคำตัดสินนะครับว่าคุณยิ่งลักษณ์นะฮะคุณบุญทรงและก็พวกนะครับมีความผิดในการทุจริตในคดี รับ จำนำข้าวตรงนี้นะครับถ้าดูตามกฎหมาย ถ้าจะฟ้องแพ่งเนี่ยทาง ผู้ซึ่งเป็นโจทก์นะครับไม่ว่าจะเป็นกระทรวงการคลังหรือกระทรวงพาณิชย์นะฮะก็ยังสามารถดำเนินการได้นะครับท่านผู้ชมแต่ต้องดำเนินการ ภายใน 1 ปี หลังจากที่รู้ ว่ามีการกระทำความผิดนั้นเกิดขึ้นแต่ ทั้งหมด เหตุการณ์ก็ ล่วงเลยมาครับจนมาถึงวันที่ 2 เมษายนแสดงว่าหลังจากที่มี คำพิพากษาของศาลฎีกา แผนกอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองออกมาแล้ว ทางรัฐบาลก็ยังเดินในวิธีการฟ้องเรียกค่าเสียหายจากคุณยิ่งลักษณ์แบบเดิมนั่นก็คือ ใช้วิธีการออกคำสั่งปกครองตามพรบความรับผิดชอบทางละเมิดและเจ้าหน้าที่ 2539 ซึ่งก็ถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้ครับเพราะกรณีของคุณบุญทรงซึ่งก็ถูกออกคำสั่งการปกครองแบบเดียวกันศาลปกครองก็มีคำพิพากษาออกมาว่า เป็น มีความผิดต้องชดใช้แต่มันมาเป็นประเด็นตอนคดีของคุณยิ่งลักษณ์ซึ่งศาลปกครองมี คำพิพากษาออกมาในลักษณะที่ตรงกันข้ามกันก็ต้องจินตนาการไปครับตอนนั้นครับท่านผู้ชมว่าถ้าตอนนั้น มีการกลับลำเปลี่ยนสมัยคือ 2558 ยังไม่รู้ว่าคุณยิ่งลักษณ์นั้นผิดอาญาหรือไม่ ยังไม่รู้ว่าคุณบุญทรงผิดอาญาหรือไม่ จะเลือกวิธีการแบบออกคำสั่งปกครองก็มีเหตุมีผลอยู่ในระดับหนึ่งแต่เมื่อรู้แล้วคือ 2561 นะครับศาลฎีกาตัดสินออกมาแล้วว่าคุณยิ่งลักษณ์คุณบุญทรงมีความผิดนะฮะใน คดีอาญาตอนนั้นก็น่าสงสัยว่าทำไมถึง ให้มาฟ้องแพ่งภายในเวลา1ปี แน่นอนครับมันต้องมีกระบวนการในการดำเนินการอะไรพอสมควรนะครับ1ปีมันก็เร่งรัดแต่ว่านะฮะถ้าจะทำก็คงจะไม่เหลือบากกว่าแรงตรงนี้นี่แหละครับเพราะการฟ้องแพ่งก็ต้องสู้กันครับนะฮะชั้นต้นอุทธรณ์ฎีกาใช้เวลายาวนานมีความลำบากลำบนแต่ความชัดเจนประการหนึ่งก็คือว่า คำตัดสินคำพิพากษานั้นเนี่ยย่อมต้องถือเอา คำพิพากษา ของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเป็นบรรทัดฐานอย่างแน่นอนซึ่งคงไม่เกิดเหตุพลิกล็อกพลิกผันแปลความกันเป็นอย่างอื่นให้มันปวดเฮดปวดหัวอยู่จนปัจจุบันนี้ตอนนี้ก็เหลืออยู่วิธีเดียวแล้วครับท่านผู้ชมนั่นแหละนั่นก็คือ การยื่นอุทธรณ์นะครับและก็เรื่องก็คงต้องไปจบที่ศาลปกครองสูงสุด ว่า จะเอายังไงกับเรื่องนี้นะฮะซึ่งตรงนี้นะครับท่านผู้ชมก็ต้องผมจะขอจบคลิปนี้นะครับด้วย การ อ่านคำวินิจฉัยบางส่วนนะครับของศาลปกครองกลางที่มีออกมานะครับและท่านลองไปวินิจฉัยต่อกันเองแล้วกันว่าโอกาสที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนั้นเนี่ยจะเป็นอย่างไหนอะไรแบบไหนนะฮะ ศาลปกครองกลางได้ให้เหตุผลนะครับว่าทำไมคุณยิ่งลักษณ์ถึงไม่ต้องชดใช้ ใน การทุจริตโครงการจำนำข้าวนะฮะเพราะคุณยิ่งลักษณ์มีอำนาจหน้าที่เพียงกำกับดูแลนโยบายโดยทั่วไปในระดับมหภาคของโครงการรับจำนำข้าวมิได้มีหน้าที่ในการทำสัญญาซื้อขายข้าวแบบรัฐต่อรัฐไม่อาจที่จะรับรู้รับทราบข้อมูลการปกปิดข้อเท็จจริงที่ควรจะแจ้งให้ทราบเพื่อแสวงหาประโยชน์ที่ไม่ควรได้โดยชอบด้วยกฎหมายของผู้กระทำความผิดในระดับปฏิบัติ ฟังแล้วเป็นอย่างไรท่านก็ลองใช้ หัวใจของความเป็นวิญญูชนของท่านพิจารณาดูครับขอบคุณครับ